18 ปีของการดำเนินงานประกันสังคมที่ผ่านมา มีความคิดเห็นต่อการปฏิรูประบบประกันสังคมจากฝ่ายต่างๆ
ถ้าเป็นเรื่องการบริหารนี่ก็มีข้อเสนอว่าต้องการให้เปลี่ยนจากหน่วยราชการมาเป็นองค์การมหาชน ที่ต้องการให้ออกจากระบบราชการเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการคล่องตัว ประเด็นที่2ก็คือว่าต้องสร้างพื้นที่การมีส่วนร่วมให้กว้างที่สุด
ต่อปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมด องค์กรแรงงาน คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย เราได้นำข้อเสนอต่อทั้งรัฐบาลและทั้งกระทรวงแรงงานนะคะ เพื่อให้มีการปรับเปลี่ยน สำนักงานประกันสังคมเป็นองค์กรอิสระ แล้วก็ให้มีการปรับเปลี่ยนเรื่องโครงสร้างสำนักงานประกันสังคมใหม่ โดยให้มาจากการเลือกตั้งของผู้ประกันตน และให้มีการยกเลิกข้อจำกัดการรักษาพยาบาลที่ ผู้ประกันตนเข้าไม่ถึงนะคะ แล้วก็ให้มีการขยายการคุ้มครองไปยังแรงงานนอกระบบทุกภาคส่วน ให้รับสิทธิเท่าเทียมกันทั้งหมดค่ะ
ก็ เรื่องหลักประกันของแรงงานนอกระบบนะคะเราก็ ไม่ได้มีหลักประกัน อย่างอื่นนะคะก็จะมีเรื่องสุขภาพของรัฐก็ไม่มีมิติเรื่องอาชีวนามัย พวกเราก็อยากได้ประกันสังคม เพราะว่าพวกเราก็อยากมีหลักประกันอย่างอื่นเช่นชราภาพนะคะ เราก็อยากได้ สิทธิ์ของทุพพลภาพนะคะแล้วก็กรณีเสียชีวิต แล้วตอนนี้เราขาดรายได้ตอนเราเจ็บป่วยนะคะเราก็อยากมีกองทุน ชดเชยตอนขาดรายได้ตอนเราเจ็บป่วยซึ่งเราไม่สามารถจะประกอบอาชีพได้เพราะแรงงานนอกระบบเนี่ย ก็เราก็อยากได้ให้รัฐคุ้มครองและก็ดูแลเท่าเทียมกับในระบบซึ่งจะเป็นการคุ้มครองทางสังคมที่มันเท่าเทียมกันเพราะว่าแรงงานนอกระบบเนี่ยก็ มีส่วนสำคัญและก็เป็นหัวใจของเศรษฐกิจของประเทศชาตินะคะ
เรายังมีแรงงานนอกระบบที่มีอยู่ประมาณ 21-25 ล้านคนเนี่ยที่รอคอยตรงนี้อยู่ที่อยากจะได้ประกันสังคมนอกระบบ นอกจากเคลื่อนไหวใหญ่ตรงนั้นแล้วเนี่ยเราก็มีการเคลื่อนไหวในเชิงกลยุทธ์ว่าอันไหนพอทำได้ก่อนก็ทำไปซึ่งตอนนี้ก็มีการเริ่มต้นทำในกลุ่มสาขาอาชีพต่างๆขึ้นมาเช่นกลุ่มสาขาอาชีพแท็กซี่กลุ่มเกษตรซึ่งตอนนี้พยายามจะให้เข้ามาสู่มาตรา 40 ของพระราชบัญญัติประกันสังคมปัจจุบันเข้าไปก่อนแล้วก็แก้ไขพระราชบัญญัติดังกล่าวให้ได้สิทธิประโยชน์และเงินสมทบตามที่เหมาะสม
หลักการของการประกันสังคม คือการเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขของผู้มีรายได้ประจำ ที่จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุน เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในกรณีขาดรายได้ หรือรายได้ลดลง เพราะความเจ็บป่วย การคลอดบุตร การได้รับอันตรายจากการทำงาน ทุพพลภาพ ชราภาพ และเสียชีวิต ระบบประกันสังคมในประเทศไทยจะมีความมั่นคงก้าวหน้า ต้องอาศัยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายอย่างจริงจัง ต่อเนื่อง โดยเฉพาะความจำเป็นในการปฏิรูปโครงสร้างการบริหารให้ออกจากระบบราชการ